ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะไปกันที่เกาหลีใต้ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องการพัฒนายานพาหนะไร้คนขับ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยกำลังเร่งทำอย่างเต็มที่นะคะ อย่างในสิงคโปร์เนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการทดลองการให้บริการรถประจำทางนะคะ แบบไร้คนขับ ส่วนในเกาหลีใต้ค่ะ เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ เป็นการทดลองให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับค่ะ จะเริ่มทดลองสัปดาห์หน้านะคะ ในย่านย่านหนึ่งของกรุงโซลค่ะ โดยเดือนแรกนะคะ จะยังไม่เก็บค่าโดยสารค่ะ แต่พอถึงเดือนมกราคมนะคะ จะเริ่มเก็บที่ สองพัน วอนค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทยราว หกสิบ บาทค่ะ
เวลาที่มีคนเดินเท้าใกล้ๆ รถจะหยุดวิ่งครับ
ส่วนตัวนายกเทศมนตรีกรุงโซลเองนะคะ ก็บอกว่าดูแล้วน่าจะปลอดภัยพอที่จะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
전자가 운
ผมเคยกังวลเหมือนกันแต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าสามารถวิ่งได้เหมือนมีคนขับเลย
전하 는 것 같 은 그런 정 차감을 경 험하 면서
ผมคิดว่ามันดีพอที่จะใช้งานเชิงพาณิชย์ได้แล้ว
아, 이 정도면 은 상 용화해 도 되겠 구나.
การให้บริการครั้งนี้นะคะ เป็นการดำเนินการโดยรัฐบาลกรุงโซลค่ะ และผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถเรียกรถได้ผ่านแอปพลิเคชันที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการขยายไปให้บริการในย่านอื่นๆของกรุงโซลด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมษายนปีหน้าก็จะมีรถโดยสารประจำทางแบบไร้คนขับให้บริการในเมืองด้วย ก็คือเป็นรถเมล์นะคะ โดยเริ่มที่ย่านชองเกชอนก่อนค่ะและจะมีแผนที่เริ่มให้บริการเส้นทางที่ไกลขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการเดินรถในช่วงกลางคืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรุงโซลก็ยังมีแผนที่จะใช้รถกวาดหิมะแบบไร้คนขับด้วย ซึ่งเกาหลีใต้มีแผนการลงทุนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านวอน หรือราว สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท กับโครงสร้างพื้นฐานเพื่อยานพาหนะไร้คนขับค่ะ แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากรถยนต์ไร้คนขับ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางกรุงโซลก็วางแผนที่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนก่อนนะคะ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Public Consensus หรือฉันทมติสาธารณะ หลังจากที่ทดลองให้บริการแล้วค่ะ คืออย่างไรก็ตามก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนอย่างน้อยก็ในกรุงโซลนะคะ ก่อนที่จะให้บริการจริงค่ะ จากกรุงโซลในเกาหลีใต้นะคะ เราจะไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเกาหลีใต้ค่ะนาทีนี้คงไม่มีศิลปินเกาหลีใต้ที่ไหนที่จะดังเทียบเท่ากับ BTS แล้วนะคะ BTS หลังจากที่ไม่ได้แสดงคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนๆมาเลยเป็นระยะเวลาราว สอง ปี ในที่สุดก็เปิดการแสดงคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกนะคะ แบบที่มีคนมานั่งดูในคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ที่เมืองอิงเกิลวูดซึ่งไม่ไกลจากนครลอสแอนเจลิสค่ะ ก็มีแฟนๆ มารอดูเป็นหลายพันคนนะคะ ศิลปิน BTS เองก็มีความตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ได้แสดงแบบนี้เนี่ยคือในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ กับ World Tour ที่อเมริกาเหนือยุโรปและเอเชียนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มมีโควิด สิบเก้า ระบาด ก็ต้องยกเลิกคอนเสิร์ตทั้งหมด ราว สี่สิบ คอนเสิร์ตเลยทีเดียวค่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็มีแรปเปอร์ชาวอเมริกันชื่อ Megan Thee Stallion ร่วมแสดงด้วยค่ะ และการแสดงครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในทัวร์คอนเสิร์ต สี่ วัน ที่จะมีถึงวันที่ สอง ธันวาคมก็คือพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเวลาเราแสดงในเกาหลีใต้ก็จะมีแต่กล้องและไม่มีแฟนๆต่อหน้าเราเลยครับ แต่เมื่อมีผู้คนอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนผมได้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้ว
คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คงจะทำให้แฟนๆ BTS มีความหวังนะคะ ว่าในอนาคตอันใกล้คงจะได้กลับมาเปิดคอนเสิร์ตในเอเชียอีกครั้งค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ